สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครูพี่โอ๊ะลงพื้นที่เป็นประธานในพิธีปิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ชื่นชมคณะทำงานวิทยากร บุคลากรลูกเสือดำเนินงานอย่างเข้มแข็ง ผนึกกำลังทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาเยาวชนไทยค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีปิดการอบรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หลักสูตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษารุ่นที่ 1 พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 30 คน ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษ ห้วยคล้า โดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ นางสาวสุชาดาแทนทรัพย์ผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวทรงศรีวิระรังสยากร รองเลขาธิการกศน. นายเจษฎาภานุพรหนองแสง รองศึกษาธิการภาค 14 ว่าที่ร้อยตรีทวีศักดิ์นามศรี ผอ.สพป.ศรีสะเกษเขต 1 ตลอดจนนายสมยศพรหมจันทร์ ผอ.ค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษวิทยากร บุคลากรทางการลูกเสือ และผู้เข้าร่วมอบรม เข้าร่วมพิธีปิด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงพระราชทานหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อให้ลูกเสือทุกเหล่าทุกกอง ได้มีโอกาสถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทาน ในการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งได้พระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ความร่วมใจ ถวายงานด้านจิตอาสาพระราชทานของเหล่าลูกเสือ และบุคลากรทางการลูกเสือต่อ โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถบริหารจัดการการฝึกอบรมบ่มเพาะ แก่ลูกเสือและเนตรนารีในสถานศึกษา ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการ ขอเน้นย้ำถึงการถ่ายทอดสู่เด็กเยาวชนในสถานศึกษา ควรดำเนินการอย่างเพียบพร้อม เข้มแข็ง และเป็นตัวอย่างที่ดี โดยปรับวิธีการให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และลูกๆนักเรียนที่จะเข้ารับการอบรม จะต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจและเต็มใจ เพราะหลักสูตรจิตอาสาเป็นการฝึกความรับผิดชอบเสียสละ เพื่อทำให้เกิดการอบรมและร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาอย่างแท้จริง นอกจากนี้เมื่อจบการอบรมในสถานศึกษาไปแล้ว หากมีเวลาก็ควรทำงานจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง เพื่อถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสมพระเกียรติ สง่างาม และสร้างลูกเสือจิตอาสาพระราชทานให้ยืนยงยั่งยืน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ยินดีที่จะสนับสนุนการทำนุบำรุงค่ายลูกเสือ ให้พร้อมรองรับการจัดกิจกรรมค่าย และการให้บริการประชาชน ทั้งค่ายลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษและค่ายลูกเสือของรัฐที่มีอยู่กว่า 133 แห่งทั่วประเทศด้วย ขอแสดงความชื่นชมผู้บริหารและบุคลากรลูกเสือจังหวัดศรีสะเกษที่ดำเนินการอย่างเข้มแข็ง พร้อมร่วมมือกับทุกภาคส่วนในจังหวัด ทั้งภาครัฐ ภาคการศึกษา ภาคเอกชน ประชาสังคม ตลอดจนท้องที่ท้องถิ่น เพื่อการมีส่วนร่วมพัฒนาเด็กเยาวชนและการศึกษาของศรีสะเกษอย่างแท้จริง